สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงใบมะม่วงแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุที่เราใช้มีดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นแม็กเย็บค่ะ แม็กเย็บเราจะใช้รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าการเย็บจะง่ายค่ะ แล้วก็การจับแบบนี้มันก็จะง่ายนะคะ เวลาที่เราเย็บก็จะง่ายขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นกรรไกรค่ะ กรรไกรเราก็จะใช้กรรไกรที่แบบรุ่นทำอาหารนะคะ เพราะว่าเขาจะมี อุปกรณ์ในการแบบตัดได้หลายแบบนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ ฐานกระทงนะคะ เราใช้รัศมีความกว้างอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ส่วนความสูงอยู่ที่ประมาณ2 เซนติเมตรค่ะ เราใช้ใบตองห่อหุ้มนะคะ ตัดมาเป็น แบ่งแบบนี้แล้วก็ใช้ หมุดปักไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้เป็น ใบมะม่วงนะคะ ใบมะม่วงเราก็จะใช้เป็นใบมะม่วงที่ใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของใบมะม่วงเนี่ย เวลาที่เรานำไปทำกระทงเนี่ย เขาจะมี ความสดอยู่ได้นานค่ะ แล้วก็จะเป็นดอกมัมสีชมพูค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะพับใบมะม่วงเป็นลักษณะของกลีบพัดหรือเกล็ดพญานาคแบบนี้นะคะ เราก็จะนำกรรไกรมาตัด เอาแกนกลางของใบมะม่วงออกก่อนนะคะ ค่ะ ถ้าเราอยากให้ทำง่ายๆนะคะ ก็คือตอนเช้าเราก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็ช่วงสายๆแล้วก็ค่อยมาทำนะคะ เพราะว่า ใบของมะม่วงเนี่ยก็คือมันจะมีความแข็ง แล้วเวลาที่เราทำอาจจะ หักหรือแตกง่ายนะคะ แล้วก็ตัดเอาแกนกลางออกก่อนค่ะ เมื่อตัดมาแล้วนะคะ เราก็หยิบ ใบมะม่วงขึ้นนะคะ แล้วให้เรา นี่ พอเริ่มพับจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ ใช้นิ้วชี้ด้านล่างดันขึ้น ใช้นิ้วโป้งดันเข้าไปค่ะ เราจะพับทั้งหมด7ครั้งด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นี่นะคะ เมื่อได้7ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะใช้แม็กเย็บไว้ก่อนค่ะ แล้วให้เราตัด ส่วนที่เกินออกได้เลยค่ะ เราก็จะได้กลีบใบพัดแบบนี้นะคะ ดูอีกครั้งค่ะ เราจะพับทั้งหมด7ครั้งด้วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วให้เราใช้ แม็กเย็บไว้ค่ะ ตัดส่วนที่เกินออกนะคะ เราก็จะได้กลีบใบพัดง่ายๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาประกอบกระทงค่ะ เราก็จะหยิบใบมะม่วงที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ มาวางค่ะ
แล้วก็ใช้หมุดปักไว้ค่ะ
ชั้นแรกทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปชั้นที่2เราก็จะนำมาสับหว่างกันค่ะ ชั้นที่3เราก็จะนำใบมะม่วงที่เล็กหน่อยนะคะ มาพับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ธูปเทียนปักตรงกลางค่ะ นำดอกไม้มาประดับนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการทำกระทงใบมะม่วงแบบง่ายแล้วนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ